สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงหน่วยก็อยู่กันที่อำเภอบ้านไร่นะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็มา เที่ยวชมป่านะครับ แล้วก็สมุนไพรนะครับ วันนี้ลุงหน่วยจะพา ไปขึ้น ป่ามอตะจ่อยนะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ อากาศก็เย็นๆอุณหภูมิก็ อุ่นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรื่องราวจะมีอะไรที่น่าสนใจใน ป่ามอตะจ่อยนะครับ แล้วก็ ติดตามด้วย ต้นไม้สมุนไพรต่างๆนะครับ ก็จะ นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ติดตามลุงหน่วยไปเลยครับ
ลุงนวลลองซ้อมก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ลุงหน่วยก็มาถึงที่ป่ามอตะจ่อยนะครับ
ไม่มีมีด
ตอนนี้ก็ทีมงานสมุนไพรในเมืองก็ มายืนกันโบกไม้โบกมือพร้อมที่จะเข้าป่ามอตะจ่อยแล้วครับอ้าวน้องปุ้มปุ้ยก็มานะ
โอ้เยี่ยมเลย มาเราจะเดินแล้ว
มาก็
อันตรายนะคะ
พี่ตูนลุงนวลเอานะ
ทันแล้วทันแล้ว โอเคแล้ว
อันนี้เราไปไหนก่อน
ไปกาแฟตรงนั้นแล้วก็เดินตรงนั้นนิดนึงแล้วก็พุ่งไปแล้วกลับรถ
โอเค
กลับรถ
ขับรถที่แก่นมะกรูดใช่ไหมอาจารย์
โอ้โชคดีมากๆเลยเนี่ยที่ได้เข้ามานี่
ตามหาอยู่ใช่ไหมหกสิบกว่าต้นน่ะ
ตามหาอะไร
ตอนนี้ก็มาถึงลำธารข้างหน้าแล้วครับ อาจารย์มดก็นำทางไปเรื่อยๆนะครับลำธาร
กลัวลิงล้มจัง
ลำธารนะครับ
บอกแล้ว
ทีมงานก็เดิน
รองเท้าบูท
ข้ามลำธารไป
ไม่ระวังล้มไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ตรงนี้คนก็นึกว่าผมเป็นแบบผู้ประเภท
เดี๋ยวจะไปเจออะไรต่อ นะครับ ก็โปรดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับพี่ตู่โบกไม้โบกมือหน่อยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้
อ่าวันนี้พี่ตู่ มากับทีมงานเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมไปนะครับ
ครับ
ตามไปเลยครับ
ราก ที่เขาเรียกว่าจำภาษาวิชาการเขาเรียกภูพรนะ
ภูพรนะครับก็เป็น
ไปทำ
อังกฤษหรือภาษาไทยอาจารย์
ส่วนหนึ่งของรากนะครับ
ภาษาไทยพอโอภู
ผู้คนภาษาไทย
ต้นไม้ใหญ่เพราะฉะนั้นเขาเขาต้องถางราก
พอพอพรอพร แล้วทีนี้เราเอาหนึ่งเมล็ดไปเพาะ
ให้กว้าง เพื่อกันโค่นนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดู
เราจะปรากฏว่าเราจะได้ห้าต้น
เมล็ด ห้าต้นนะครับ
อื ม
เหตุผลก็คือว่า
อืม
ในแต่ละรูก็หมายถึงแต่ละต้นนะ
อืม
อืม
ในแต่ละรูหมายถึงในแต่ละต้น
อย่างนั้นหนึ่งเมล็ดก็ได้ห้าต้นใช่ไหมอาจารย์
ถ้าสมบูรณ์นะ
สมบูรณ์ได้ห้าต้น
ใช่ตรงนี้นะ
อืม
แต่ตรงนี้ปรากฏว่า คือข้างในเมล็ดเนี่ยคือ ปกติเขาจะมีค้อนเอามาเคาะปัก แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะเอา
อืม
ไอ้มันๆข้างในอะนะมาเคี้ยวจับจับอร่อย
อ๋อกินได้
มันเหมือนลูกนัด
อืม
อ๋อ
อร่อยนะ
อืม
ตอนที่มันสดหรือแห้งหรือยังไง
ตอนที่มันแห้งๆเหมือนกระบอกอะเหมือนกระบอกนึกออกไหม
แห้งเลยนะ มันก็บอกอ่าอ่า
อืม
เออเหมือนกระบอกในในทำนองนั้นแล้วเราก็เอาไปปลูกได้ นะ
อาจารย์ถ้าถ้าถ้าบอกว่า
สูงใหญ่จริงๆเลยนะครับ
ต้นลูกหนึ่งเนี่ยมันขึ้นได้ห้าทำไมต้นนี้มันต้นเดียว
นี่คือต้นพระเจ้าห้าพระองค์
คือบางทีเนี่ยนะเวลามันขึ้นเนี่ยที่มันจะสมบูรณ์อยู่
นะครับ
บางทีอาจจะอยู่ต้นเดียว
เดี๋ยวพาท่านผู้ชม
นะพอมันไปมัน
จริงๆจริงๆน่าจะมีน่าจะมีแต่เป็นกลุ่ม
เดินไป
อะไรนะใช่ใช่
อย่างที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาเดิน
รอบๆนะครับ
ไปข้างในอีกหน่อยนึง
แย่งกันโตอะไร
อ่า
วันนี้เราจะหากลับบ้านสักหนึ่งเม็ดก่อนนะคะ
ลองดูนี่คือพระเจ้าห้าพระองค์
พระเจ้าห้าพระองค์
นี่คือต้นไม้ใหญ่ไม้ยักษ์อีกหนึ่งต้นนะครับต้นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ
อ๋อ
ถ้าอันนี้เป็นราก
อาจจะเป็นรากไตหรือเปล่า
อันนี้ก็ได้รับการคุ้มครองนะครับต้นนี้
นี้อาจารย์อันนี้กิ่งก็สวยมากเลย
เออสวยมากอาจารย์มดสงสัยว่าจะเป็นพวกกลุ่มไม้ที่เป็นเนื้อดำไม้เนื้อดำนี่จะมีค่ามากเลยนะ พวกพวกมะลิพวกมะเกลือเนี่ยไม้พวกนี้จะเป็นไม้เนื้อดำ
นะครับพาท่านผู้ชมชมไปรอบๆนะครับ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์โอ้โห แหงนคอตั้งบ่าเลยนะครับลุงหน่วยต้องมองลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ นะ ภูพรก็ กว้างใหญ่นะครับ
นะแล้วมันก็ค่อยสูงขึ้น
โอ้โหเป็นยังไงครับท่านผู้ชม ใหญ่ยักษ์จริงๆต้นพระเจ้าห้าพระองค์ ภูพรภูพรนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของรากแล้วนะครับ แต่ต้องการถ่างรากไปเพราะต้นสูงใหญ่นะครับเพื่อยึด ฐานให้แน่นถ้าฐานไม่แน่นไม่มีกำลังก็จะโค่นล้มได้ง่ายนะครับอายุไม่ยืนอย่างนี้ก็อยู่นานนะครับ อายุเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ากี่ร้อยผมก็กะไม่ถูกนะครับ นี่คือต้นพระเจ้า ห้าพระองค์